นะครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรถ CB 150 X Motion นะครับ ก็หลังจากที่ครูเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนไส้กรองอากาศเสร็จแล้วตามที่ครูแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปครั้งแรกว่ารถคันนี้ มันมีคราบน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับก็หลังจากที่ทำสองงานนั้นเสร็จแล้วคือครูก็มาเช็ค น้ำมันเครื่องปรากฏว่าไม่มีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดเลยนะครับ ดังนั้นก็แจ้งทางเจ้าของไปเจ้าของก็บอกว่าให้ครูเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องไปเลยเพราะว่ารถคันนี้เขาใช้เดินทางกรุงเทพราชบุรีเป็นประจำนะครับ นะแล้วเดี๋ยวข้อแม้คือต้องเสร็จก่อนบ่ายโมงด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตมาทางนี้นะ เวลาเราจะเช็คน้ำมันเครื่องก็คือต้องทำไมครับเราต้องเช็ดทำความสะอาด ทีนี้เขาเร่งด่วนนะคือครูจะไม่เช็ดแบบเกลี้ยงนะครับแค่อธิบายขั้นตอนเช็ดทำความสะอาด พอถ้าเกิดทำจริงๆตรงนี้คือครูต้องมาล้างให้มันดีกว่านี้นะครับ หลังจากเราเช็ดทำความสะอาดในเบื้องต้นก็คือเปิด ฝาปิดหรือจุกปิดถ้าหมุนด้วยมือออกได้ก็หมุนถ้าหมุนไม่ได้ก็ใช้ครีมถ้าใช้ครีมคือต้องเอาผ้ามาลองนะครับแล้วครูก็เอาผ้าลอง นะครับ เอาก้านวัดออกมานะครับแล้วคือเช็ดไปเลยนะครับเช็ดไปเลยนะครับ นี่นะทีนี้รถมันเอียงอยู่นะเดี๋ยวครูจะวางขึ้นคล่อมรถให้ครูเลยครับขึ้นคล่อมรถให้ตรงเลยครับคล่อมมาเลย ทำรถให้ตรงนะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่คือครูเช็ดแล้วนะ การวัดแห้งๆไม่มีอะไรนะครับให้ตรงนะจุ่ม 1 2 3เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีเลยนะครูให้ดูใหม่นะครับ ไม่หมุนเกลียวนะครับไม่หมุนนะ1 2 3เนี่ยไม่ติดเลย ชัดเจนนะทีนี้ถ้าเจ้าของจะเอารถกลับก็เสี่ยงกับเครื่องพังอธิบายเขาฟังแล้วเขาก็บอกว่าให้ครูถ่าย คือรถกลับไปอย่างเก่า นะ ทีนี้ตัวถ่ายเนี่ยนะครับมันอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของเครื่องแต่เดี๋ยวครูจะคลายจากด้านฝั่งนี้ไปเลยนะครับเป็นเบอร์17นะครับเดี๋ยวครูคลายไปเลยเดี๋ยวศีรษะครูเราจะบังเรานิดนึงนะครับ จริงๆถ้าอยู่ฝั่งนู้นนะมันจะทำง่ายนะครับ สักครู่ นะครับ คลายนะครับอันนี้ถ้าครูอยู่ฝั่งนี้คือดึงด้ามสไลด์ด้ามเลื่อนเข้าหาตัวเองนะครับ โอเค ถ้าอยู่ฝั่งนู้นจะอย่างที่ครูบอกอยู่ฝั่งนู้นจะเห็นง่ายกว่า ก็ น้ำมันเครื่องก็ไหลออกมาแล้วนะครับ แล้วอย่างที่แจ้งไปว่าในระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องมันไหลนะครับก็ ถือโอกาสนี้ตรวจสอบ นะครับ น็อตไท เบอร์17เหลี่ยมน็อตยังดีอยู่นะครับแหวนหรือประเก็นก็สภาพใหม่อยู่นะครับ ทีนี้รุ่นนี้นะครับมันไม่มีสตาร์ทเท้านะครับถ้าจะไล่น้ำมันเครื่องเก่าก็คือแค่เอียงขวาเอียงซ้ายเท่านั้นนะครับนะอย่าไปสตาร์ทมือนะครับเพราะถ้าเกิดเราสตาร์ทมือแล้วเครื่องมันติดคือมันไม่มีน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นชิ้นส่วนนะครับ ไม่สมควรจะทำ เดี๋ยวครูขออนุญาตไปเอียงรถ เวลาเราเอียงรถเราต้องดูเลยนะครับพอเราเอียงไปอีกฝั่งหนึ่งเกิดรูถ่ายมันไม่ตรงกับถาดมันก็หกเลอะเทอะนะครับ เนี่ยนะพอครูตั้งรถตรงปุ๊บนะน้ำมันเครื่องมันจะไหลออกมาอีก ครูเอียงกลับมาทางฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยจะไหลออกมาอีกเห็นไหมครับ ตอนมันไหลท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะแต่คนทำงานอยู่จะเห็นนะครับ เสร็จแล้วคือครูเอียงกลับไปทางด้านขวาใหม่นะครับ ไม่มีนะครูเอียงกลับมาทางด้านซ้าย โอเคครับหยดป๊อปแป้งหน่อยนึงพี่ปุ้ยไปเตรียมกลวยมาเลยครับ นะครับ โอเคนะมันเร่งด่วนนะครับเขาต้องการใช้รถก่อนบ่ายโมงตอนนี้มันก็เที่ยงครึ่งกว่าไปแล้วนะครับ ทีนี้พอเราพอใจแล้วนะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันหยดออกไปเป็นที่พอใจของเราแล้วก็เช็ดน็อตถ่ายเช็คแหวนเดี๋ยวครูพาไปฝั่งซ้ายของเครื่องนะครับสักครู่นะครับ แจ๊ปอน เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ แจ๊ปอนตัวใหญ่18ฟุตปอนด์ ก็เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ครูบอกว่าถ้าอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเห็นน็อตมันจะง่ายนะครับ ส่วนในตรงเนี่ยเมื่อเช้าคือครูแจ้งเขาไปแล้วนะครับว่าสมควรจะซื้อฝานี้มาใส่แต่เจ้าของเขาบอกว่า มันใส่ฝาครอบสเตอร์หน้าไม่ได้เพราะว่าตรงแข้งที่ยึดเนี่ยมันแตกไปแล้วนะครับ เราก็คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัย นะครับก็ใช้ผ้าแห้งสะอาดนะครับเช็ดตรงรูถ่าย จะเช็ดยากหน่อยนึงเป็นรูเข้าไปตรงนี้นะครับเช็ด นะถ้าเช็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็ดูว่าไม่มีเศษเม็ดกรวดเม็ดทรายคาอยู่นะครับเราก็ทำการใส่นะน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกับแหวนหรือปากเกน ครับ อันนี้มันจะใช้มือลำบากนิดนึงนะครับครูก็ใช้ แต่ก็คือถือว่าหมุนเข้าเกลียวด้วยมือนะครับเพราะครูเอามือเนี่ยหมุนด้ามต่ออยู่นะครับนี่เข้าเกลียวเป็นปกติ นะฮะ พอมันเข้าเกลียวจนสุดเรียบร้อยนะครับก็18 ฟุตปอนด์17 18 ฟุตปอนด์นะครับ18 ฟุตปอนด์ก็ทำการขัน คลิกไปแล้วนะครับ ครูทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เท่ากับว่าตอนนี้คือครูขันเนี่ย3คลิกแล้วนะครับก็ ผ้าแห้งสะอาดเช็ด นะฮะ ส่วนตรงนี้มันจะมีคราบน้ำมันเครื่องซึมมานะครับจาก ตรงสายที่ออกจากฝาครอบล้อแม่เหล็กนะต้องแยกระหว่างน้ำมันเครื่องที่ซึมมาตรงนี้นะครับกับน้ำมันเครื่องที่ซึมจากหัวน็อตถ่าย เดี๋ยวครูขออนุญาตพากลับไปฝั่ง ขวาของเครื่องของรถ นะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับบริเวณช่องเติม ปริมาณน้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับก็คือ1ลิตร อันนี้คือเราเปลี่ยนถ่ายตามปกติครูก็ใส่กรวย น้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับอันนี้ก็คือเป็นของปตท.นะครับ 10W40 นะเป็นเซมิเป็นกึ่งสังเคราะห์เพราะนั้นขวดนี้มันคือ1ลิตรคือครูก็ใส่ไปเลยนะครับหมด1ลิตร
เขาลงลาไง เขาลงลาเขาจะได้หยุดได้อีกวันหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ 4 วันเนี่ย
ก็4 วันไง
ตอนแรกมันสามแต่ถ้าสมมติว่าเขาลงเพิ่มอีกวันเขาได้เพิ่มเป็น4 วัน เขามีวันหยุดแต่เขาเรื่องได้
ที่จะเขาเหนื่อยได้ เรื่องไปอาสาเรื่องไปเข้า
แล้วจริงๆมันเขาแค่วันเดียว
ส่วนรถของท่านศรัทธาน้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรเกรดไหนยังไงก็ เอาตามกำลังศรัทธาของเรานะครับ
ผมก็เลยเดี๋ยวต้องหาสีออกมา ถ้ายังไม่พูดนะผมก็มา ผมมา
โอเคนะครับภารกิจเร่งด่วนนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่านะครับที่ครูแจ้งไปว่า มันมีน้ำมันเครื่องซึมออกมานะครับเดี๋ยวครูก็จะทำการเปลี่ยน โอลิงก้านวัดน้ำมันเครื่องให้เขาไปด้วยเลยนะครับเวลาเปลี่ยนก็คือ แงะโอลิงตัวเก่าออกมาเลยนะครับ พี่ปุ้ยขอไขควงปากแบนตัวเล็กๆหน่อยครับ เพราะว่าโอลิงมันซุดตัวแบนแต๊ะๆเลยนะครับ
เนี่ยเพราะว่า ไม่รู้เลย ข้างหน้าให้ติดเป็นเขากระด้งเลย
ไม่ผมใช้เบรกหน้าหน้ามันจะทิ่มมันเหมือนว่ามันซึมแล้วแบบโคนหลังไปด้วยผมชอบ
ก็เลยใช้หลังอย่างเดียว
ไม่
เนี่ยนะครับแบนแต๊ะๆเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนโอลิงใหม่ อันนี้ก็เป็นโอลิงแท้เบิกมาจากศูนย์นะครับ
ผมจะใช้เบรกของมือ
ทีนี้ของเก่าเนี่ยนะครับขนาดตั้งตรงนะครับมันยังไม่ติดก้านวัดเลยนะครับทีนี้ครูเติมไปใหม่1ลิตรลองเช็คแบบเอียงๆดูก่อนนะครับว่าติดก้านวัดไหม
หน้านะ
1 2 3ไม่ติดนะพี่ปุ้ยตั้งรถตรงครับ
ผมจะเบรกอย่างนั้นผมจะไม่เบรกบอกว่า มาเราต้องของง่ายเลย
ตั้งรถตรงโอเคนะครับระวังไหล
แล้วแบบน้องไม่เหวอน้องไม่ชอบผมก็เลยว่า
1 2 3
ผมก็เลยจะได้เด็กไว้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
อ้าวไม่ติดก้านวัดเลยคือยังไงเนี่ย1 2 3อ้าวไม่ติดก้านวัดเลยครับ เดี๋ยวครูหาญาตอยู่วิดีโอนะไม่แน่ใจว่าอันนี้คือตรงรุ่นของมันหรือเปล่านะครับหรือปริมาณที่ใช้มันเยอะกว่านี้นะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับเดี๋ยวปริมาณที่ครูแจ้งไปในครั้งแรกว่า1ลิตรอันนี้คือปริมาณไม่ถูกต้องนะครับ ก็พอดีได้ข้อมูลมาผิดนะครับต้องขออนุญาตแก้ข้อมูลไปนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามปกติ เติมกลับเข้าไป 1.3 ลิตรหรือ 1,300 ซีซี ทีนี้ทีแรกเนี่ยคือครูใส่ไปแล้วนะครับหมดขวดก็คือ1ลิตรแต่มันไม่ติดก้านวัดนะครับก็ไปเช็คข้อมูลที่ถูกต้องมานะครับเป็น 1.3 ก็จะเอาน้ำมันเครื่องอีก300 ซีซีนะครับมาทำการเติมลงไป สักครู่นะครับนี่อีก300นะครับครูจะใส่ลงไป นะถ้าเราเติมไปทีแรกแล้วมันขาดแต่ยังไม่ได้เอารถไปใช้งานนะครับพอตรวจสอบได้ข้อมูลที่ถูกต้องคือมาเติมเพิ่มมันจะง่ายกว่า ย้ำนะแต่ยังไม่ได้เอารถไปใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมไปเกินนะครับมันจะต้องเสียเวลามาดูดนะครับน้ำมันที่ดูดออกมาก็จะมีสิ่งสกปรกเจือปนมาด้วยนะ
ที่ว่าเป็นรอย ก็เป็นรอย
โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาเช็คกันใหม่ว่า ในกรณีที่เป็น 1.3 ลิตรแล้วนะครับเดี๋ยวก้านวัดเนี่ยมันจะติดน้ำมันเครื่องไหม ตอนนี้มันยังเอียงอยู่นะแต่ลองดูก่อนนะครับนี่คือครูเช็ดก้านวัดแห้งแล้วนะครับลองจุ่มดูสิครับ1 2 3นะผ้าลอง ก็ยังไม่ติดนะเพราะว่ามันเอียงอยู่นะเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยขึ้นคล่อมรถหรือจับรถให้ตรงระวังรถล้มนะครับ โอเคนะ ตรงแล้วนะครับครูจุ่มลงไปใหม่นะครับ1 2 3เนี่ยโอเคเลยครับ ก็จะมีน้ำมันเครื่องติดมาเกือบเต็มนี่เลยนะครับเพราะว่าพื้นมันเอียงอยู่นะครับถ้าขึ้นคล่อมตรงๆก็จะคงจะได้ตาม มาตรฐานของเขา นั้นก็ต้องขออภัยนะครับที่ทีแรกครูแจ้งไปผิดว่า1ลิตรนะครับแล้วก็มาตรวจสอบอีกทีนึงคือ 1.3 ลิตร ทีนี้พอเราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปถูกต้องตามมาตรฐานของการเปลี่ยนถ่ายตามปกติครูเปลี่ยนโอลิงตัวใหม่แล้วนะครับเช็ดอีกทีนึง เช็ดทำความสะอาด นะครับก็ ใส่ ก้านวัดหรือฝาปิด ระวังปีนเกลียวนะครับ ดันทำมาซับนะฮะ พื้นที่จำกัด เดี๋ยวนะครับขอนั่งให้มันทะมัดทะแมงหน่อย โอเค <laughs> เวลาหมุนแล้วมันจะติดน็อตถ่ายน้ำนะครับ โอเคครับเพราะว่าเราเปลี่ยนโอลิงใหม่นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง CB 150 R X Motion นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ